มาดูลิฟต์ไทยประกอบนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ขนาดสองแรง ไปส่องดูใกล้ๆ ได้ไหม ไม้จะดีดตาหรือว่าเหล็กมันจะทิ่มตาเปล่าวะ
น่าเหล็กเหล็กน่าจะทิ่ม
ลิฟต์ไทยประกอบนะครับ ดูความเก่าแค่ไหน ดูนี่ สนิมแสดงว่าเป็นของใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มีสนิมเนี่ยเป็นของใหม่ใช้งานไม่ได้ เอ๊ะยังไง <laughs> ไปดูกัน ดูมอเตอร์นะ มอเตอร์ก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นกลับหัวนะครับ คือให้เราดูกลับหัวนะ <laughs> ดูนะ อ่า สอง เอช พี คือสองแรงนะครับ สองแรงเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แต่สำคัญการกระชาก เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยเวลาที่เราใช้งานมันจะกระชากนะครับ มันเหมาะกับอินเวอร์เตอร์ที่รับแรงกระชากได้ ถ้าเป็น switching ก็มีสิทธิ์กลับบ้านเก่า <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ในการขนอิฐขึ้นไปชั้นสามนะครับ นู่น อันนี้เขาขนแอบขนขึ้นไปแล้วล่ะ มันก็ใช้งานได้แหละ แต่ว่าอยากถ่ายคลิปให้ดูเป็นไว้ข้อมูลนะครับสำหรับบ้านไหนไม่มีไฟฟ้า อยากใช้อุปกรณ์ก่อสร้างในการสร้างบ้านของตัวเองหรือไปรับจ้างบ้านคนอื่นไม่มีไฟฟ้าก็สามารถใช้ระบบโซลาร์เซลล์ไปต่อใช้งานได้นะครับ วันนี้เรามากับพลขับ พลขับก็เรียนจบแล้ว ดอรอดอรอแปลว่าดารา เฮ้ยรอดอ
อ๋อ
<laughs> พันหน้าพันตา อันนี้ก็เขาเป็นเจ้าสำอางนะกลัวแดด
ขโมยของ
เป็นพลขับในการขนอิฐบล็อกขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เวลาลงมามันก็จะไม่กินไฟนะครับ เพราะว่ากินแรงคน นี่ อันนี้น้องสายแทงแรงดันสูง อันนี้สายอะไรวะ สายกิน อ๋อ สายกิน <laughs> ลงมาละ ลงมาละ ต้องคอยเบรกนะครับ เป็นผู้กำกับ ปาไป อันนี้ช่วงโรงเรียนปิดเทอมนะครับ ก็เด็กๆมาช่วยกันทำงาน เพราะว่าเด็กแถวนี้เป็นเป็นเด็กขยัน จริงป่ะวี ขยันป่ะ ไม่จริง อ้าว หาเอ้ย <laughs> อุตส่าห์ชม <laughs> อ่า เดี๋ยวมาดูกัน อ่า สายกินนี่ก็จะเป็นคนเอาอิฐบล็อกไปวางที่ อันนี้นะครับ อันนี้เราจะเอาขนปูนขึ้นไปเหรอ
รอบนี้เอาปูน
ตอนนี้เอาปูน รอบนี้เอาปูนขึ้นไปก่อน อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ยกปูนด้วย ทำไมไม่เดินขึ้นบันไดไปอ่ะ ยกปูนอ่ะ
มันเมื่อยขา
ไม่ค่ะ <laughs> อ้าว ปกติรอบสีถังเหรอ
ใช่
แล้วปูนเค็มไหม ชิมดิ
กินแล้วกระเด็นเข้าปากอร่อยเลย
<laughs> อ่ะ ตอนนี้ใครจะขับ อ่ะ
ขับไหมขับไหม
ไปแล้วคนหนึ่ง
เอาดิอ่ะ
อ่าขับขับยัง
ขับดีๆนะ
นี่
อ่ะ มารับด้วย เดี๋ยวก็จะหาว่าเราใช้เงินแรงงานเด็กด้วยเนี่ย ไอวีปออะไรละ
มหนึ่ง
เออ หมอหนึ่งแล้วอะทำงานได้แล้วงั้นนะ
นอนขึ้น
อ้าว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว บุญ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  อันนั้นสายนอนเป็นคนรับปูน แหมฝีมือใช้ได้นะเราเนี่ยขับลิฟต์อ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ก๋วยเตี๋ยวสักสองชามดิ <laughs> มาดูความชาญฉลาดของสายแทง นี่ ดูวิธีทำแบบบ้านๆของเขา นั่นน่ะ ปราดนั่นนั่นนะรับใส่ <laughs> ธรรมดาที่ไหนน่ะ แต่ระวังซึ่งติงดีๆนะ <laughs> เดินเข้าไปนี่ปูดเลยนะแตกด้วย นี่ ความชาญฉลาดของเขา เด็กสมัยนี้ไม่ธรรมดาต้องทำงานได้
แปดต้น
อ้าวเริ่มละ มืออาชีพไหมวางอิฐพับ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 แตกเป๊ะ <laughs> แปดก้อนนะครับอันนี้จะขึ้นไป อันนี้สายแทงจะเป็นคนขับนะครับพลขับหมุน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 ไม่เห็น <laughs> ไปละตึ๊ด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  แปดก้อนนี้ถ้าลงลงมาก็เรียบร้อย อ่าเบรกจึ๊กโอ้โห อันนี้ใช้ผ้าเบรกอะไรอ่ะ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แหมเบรกดีเหลือเกินดังจัก <laughs>
กลัวอย่างเดียวกลัวจะไม่อยู่
เออใช้งานได้ ไม่ธรรมดา
ใช้งานได้ใช้งานดี
อืม
เพราะมีอันเดียว
พอเมียเดียว <laughs> ใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับขนาด ห้าพัน วัตต์หม้อแปลงโทรอยตัวนี้จะ peak ได้สามเท่าเหมาะกับงานโหดๆหนักๆเช่นพวกมอเตอร์กระชากอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ายกอิฐบล็อกขึ้นไปที่ชั้นสามจะกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่เวลาที่เราใช้ลิฟต์ขึ้นไปนะครับไปดูกันเลย เริ่มแล้วนะครับส่งสัญญาณไปแล้ว ปีดพันแปด พันสาม มันจะกระชากขึ้นไปนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้บล็อกหน้าจะเริ่มขึ้นข้างบนละ อ่ะโอเคถึงที่เป้าหมายเรียบร้อยนะครับผม ใช้ได้ มือก็สั่นหิวเหล้า <laughs> ถ้าเราใช้งานทั่วไปภายในบ้านอย่างเช่นพวกแอร์ทีวีโทรทัศน์พัดลมปั๊มน้ำอัตโนมัติก็ใช้เครื่องนี้ครับเพราะว่าตัวนี้มีตัวชาร์จในตัว เราก็จะประหยัดงบไปได้อีกเยอะเลยนะครับผม ตัวนี้ผมที่ใส่แผงก็คือห้าร้อยแปดสิบห้าวัตต์ทั้งหมดแปดแผงตัวนี้สามารถเปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ได้สี่ตัวเลยนะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ การออกแบบโซล่าเซลล์ก็ต้องให้เหมาะกับการใช้งานของเราด้วยนะครับไม่งั้นอุปกรณ์ของเราก็จะเสียหายได้ อย่างผม งานช่างใช้ตัวนี้ เห็นไหมบืดบืดบืดขึ้นไปเนี่ยมันกระชาก วาบวาบวาบขึ้นไปเมื่อกี้ ถ้าเป็นงานทั่วไปในบ้านผมก็ใช้ตัวนี้เข้าไปจ่ายตัวนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วเปิดแอร์ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ก็ทำงานได้แบบสบายๆนะครับผม มีขนมไหม นี่เขาเรียกขนม ขนมเค็ม <laughs> ดูช่างดูช่าง อันนี้ช่างในตำนานนะครับ เราก็เป็นมือใหม่นะ ทุกอย่างเป็นมือใหม่หมดผมอะ เวลาก็อีกก็ต้องต้องปั้นก่อนใช่ไหมปั้นเพราะเราก็ปาดปั๊บ เดี๋ยวก็บอกว่า ทำอะไรเป็นมั่ง คุยอย่างเดียวงั้นดูปูนร่วง ปั๊บนี่เห็นไหม คราวนี้เราก็ยกอีกไหวไหมห้ากิโล ถึงไหมถึงถึงห้าโลไหม
ไม่น่าถึงอะ
ไม่น่าถึงเอางั้นได้อยู่นี่ก็มาหน่อย แล้วก็ อ่าดูแนวให้ตรงนะครับทำไปตรงก็ตัวใครตัวมัน อ่าดูปั๊บปั๊บนี่ไม่มาใช้เอ็นด้วยนะนี่ฝีมือฝีมือ เดี๋ยวพูดแล้วหาว่าคุยนี่ อ่ามาเหลื่อมนิดนึง ตกเข้าไปนะครับ ต่อไปก็ปั้นปูนใส่ นี่ปั๊บ รีดรีดรีดเหมือนรีดผ้า ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับผมเป็นมือสมัครเล่น โอ้โหปวดหลังปวดหลัง อ่าพอเล็งแล้ว อ้าวคลิปยาวไปแล้วพอแล้วครับ เอาไว้